Welcome to English with ครูโบนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของ have has วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของ have has นะคะ มีบทเรียนหนึ่งที่เราเคยเรียนไปแล้วนะคะ ก็คือคำว่าอะไรเอ่ย have got and has got นะคะ แต่วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของ have has คำว่า have และ has นะคะ มีความหมายเหมือนกันนะคะ ก็คือแปลว่ามีนั่นเอง have นะคะจะใช้กับ I you we they นะคะ ฉันอ่ะ I you ที่แปลว่าคุณ และ we พวกเรา they แปลว่าพวกเขานั่นเอง เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะอ่ะ I have a dog ก็คือนะฉันนะมีหมาอยู่อ่ะตัวนี้นะคะเราจะใช้ตัวอย่างประโยคแบบเดียวกันทั้งหมดเลยก็คือว่าเปลี่ยนแค่ประธานของประโยคนะคะ นักเรียนจะได้เข้าใจง่ายๆเนาะก็คือ I you we they เนี่ยใช้กับ have เพราะฉะนั้นประโยคที่เรานำมาใช้เนี่ยเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยความหมายก็คล้ายกันแค่เปลี่ยนประธานนะคะ อย่างเช่น ประโยคแรกเนี่ยก็คืออะไรเอ่ย I have a dog a dog ก็คือฉันเนี่ยมีหมาอยู่นะ ฉันมีหมา I have a dog ก็คือมีอยู่ ต่อไปประโยคที่สอง you have a dog ก็คือคุณมีหมาอยู่นั่นเอง ประโยคที่สามนะคะก็จะแปลว่าอะไรเอ่ย we อ่ะพวกเราเปลี่ยนประธานไปแล้ว แต่ว่าประโยคข้างหลังยังเหมือนเดิมก็คืออะไร we have a dog และถ้าเป็นพวกเขาล่ะคะอ่าพวกเขาก็จะเป็น they have a dog บางทีเนี่ยนักเรียนอาจจะเห็นตัวย่อเนาะ ตัวย่อนี้นะคะ ย่อมาจากคำว่า have นั่นเอง I have a dog ต่อไป has เมื่อกี้นะคะ I you we they ใช้กับ have ไปแล้ว เพราะฉะนั้นอีก สาม ตัวนะคะ ตัวนี้ก็คือจะต้องใช้กับอะไรเอ่ย has he she it เป็นเอกพจน์บุรุษที่ สาม นะคะ ซึ่งได้แก่ he she it นะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ has ใช้กับ he she it ประโยคเนี่ยเหมือนเดิมนะคะ เราจะเปลี่ยนแค่ข้างหลังนั่นเอง เปลี่ยนแค่ has นะคะ ก็คือประธานเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนด้วยเหมือนกันตามตัวอย่างที่เราให้มา แต่ว่าตัวประโยคเนี่ยเราจะใช้เหมือนกันก็คือ she has a dog เธอเนี่ยมีหมาอยู่นั่นเอง ส่วนอันต่อไปก็เป็น he has a dog และ it has a dog นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีตัวย่อเหมือนกันนะคะ เมื่อกี้ I have H A V E นะคะ ย่อออกมาเป็น V กับ E แต่ว่านะคะคำว่า has H A S นะคะ ย่อออกมาเนี่ยก็จะได้เป็น S ตัวเดียวนะคะ เมื่อกี้ตอนแรกเนี่ยเราได้บอกไปแล้วว่า have กับ has เนี่ยแปลว่ามีใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะสามารถแปลว่ารับประทานได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างประโยคนะคะ I have breakfast at home. ฉันเนี่ยรับประทานอาหารเช้านะคะที่บ้านนั่นเอง และประโยคนี้ก็คือเหมือนกันทั้งหมดเลย แค่เราเนี่ยเปลี่ยนประธานนะคะ ก็คือ we have breakfast at home นะคะ He has เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ประโยคตัวอย่างกันการใช้ have กับ has นะคะ นักเรียนช่วยกันตอบนะคะว่าอันนี้เนี่ยแปลว่ายังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอ่ะสำหรับข้อแรกนะคะ อะไรเอ่ย He dot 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 many pens ประธานของเราเป็นอะไรเอ่ยนักเรียน ประธานของเราเป็น he อ่ะเมื่อกี้เราบอกว่าอะไรเอ่ย he she it ใช้กับอะไรคะ Has นั่นเอง ประโยคนี้นะคะก็จะเป็น he has many pens. Very good. ต่อไป You dot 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 one cat. I you อ่ะมันอยู่กฎข้อที่เท่าไหร่ มันอยู่ของอันแรกใช่ไหม I you we they นะคะ แปลว่าอันนี้จะต้องใช้อะไรเอ่ย Have นั่นเอง H A V E. You have one cat. คุณเนี่ยมีแมวหนึ่งตัวนั่นเอง เราดูแค่ประธานอย่างเดียว I you we they they อะไรคะ They have อ่าเราสามารถเติมได้แล้วใช่ไหม They have a big buffaloes. เขาเนี่ย พวกเขาเนี่ย มีอะไรคะ มีควายที่ตัวใหญ่มากๆเลย แล้วก็แบบมีเยอะมากๆด้วย ต่อไปประโยคนี้ อ่า นอกจากอะไรคะ มีแล้วยังแปลว่าอะไรเอ่ย I dot dot breakfast. I have breakfast นั่นเองก็คืออะไรเอ่ย ฉันเนี่ยรับประทานอาหารเช้านะคะ ต่อไป next แดง dot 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 a dog ไม่ว่าแดงเนี่ยจะเป็นชื่อคนที่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เราก็จะต้องใช้อะไรเอ่ย เพราะว่า he she มันอยู่ในกฎข้อที่สองใช่ไหมคะ he กับ she เนี่ยจะใช้ has แน่นอนอ่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าเป็นชื่อคนเราก็จะใช้เป็น has แน่นอนอ่ะ ประโยคก็จะเป็นว่า แดง has a dog. แดงเนี่ยก็คือเขาเนี่ยมีหมานั่นเอง Her sister dot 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 a doll. Doll ตัวนี้ที่แปลว่าตุ๊กตานะคะ ข้อนี้นะคะตอบอะไรเอ่ย Has. Her sister has a doll. And the last one, I dot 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 two dogs. อะไรเอ่ย I U V they นะคะ I U V they ใช้กับอะไร Have have นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อสุดท้ายตอบ I have two dogs นั่นเอง Very good. อ่า หวังว่านักเรียนนะคะจะเข้าใจนะคะการใช้ have กับ has นะคะ สรุปอีกรอบหนึ่งนะคะ I you we they นะคะ ใช้กับ have ส่วน he she it ใช้กับ has นะคะ นอกจากอะไรคะ นอกจาก have has ที่แปลว่ามีแล้ว ยังจะมีอีกความหมายหนึ่งก็คืออะไรเอ่ย แปลว่ารับประทานนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น I have breakfast. We have breakfast. โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ไปกันนะคะ บ๊ายบาย